สวัสดีครับ วันนี้นะครับ RockReview EP 3วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าเลื่อยฉลุไร้สายนะ หรือว่าพี่ๆช่างเขาเรียกกันเป็นเลื่อยจิ๊กซอว์นะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นของ Worcraft นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงไป รุ่นนี้น้ำหนักกำลังดีนะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่แบตนะ น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็รูปทรงเนี่ยโอเคเลย กระชับจับถนัดมือ แล้วก็ตรงด้ามจับเขาเนี่ยเขาจะมียางกันลื่นโอเคเลยอ่ะ มีระบบ safety แล้วก็สามารถปรับระยะการเตะได้ 3 ระดับนะ ตรงนี้ปรับตรงนี้เลย นี่สามารถต่อเครื่องดูดฝุ่นได้ แล้วก็สามารถปรับ ถ้าปรับมาทางนี้ก็คือลมเนี่ยมันจะเป่าเศษขี้เลื่อยจากตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าเราปรับมาตรงนี้เขาก็จะดูดต่อเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย มันก็จะเก็บฝุ่นเข้าไปที่เครื่องดูดฝุ่นผ่านท่อตรงนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบ Quick Release ก็คือใส่เร็วใส่เร็วปลดเร็ว ใส่ใบเร็วปลดเร็วนะครับตัวนี้ปรับองศาได้ก็คือ แต่รุ่นนี้จะปรับก็คือต้องคลายหกเหลี่ยมตัวนี้ แล้วก็ถอยหลังมานิดนึง แล้วก็โยกซ้ายขวาเพื่อปรับองศาตามที่หน้างานหรือว่าตามที่พี่ๆต้องการได้สะดวกมากๆตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ ตัวนี้ความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ 2,500 รอบต่อนาทีนะ สามารถตัดไม้เนี่ยได้ถึง 80 มิล เหล็ก 6 มิล อันนี้เป็นสเปคคร่าวๆที่ทาง Worcraft เขาให้มานะ ตัดมุมเอียงได้ 45 องศาซ้ายขวานะ แล้วก็มีไฟ LED ในตัว ตัวนี้จะปรับ speed ไม่ได้นะครับ ไม่มีตัวระบบปรับ speed แล้วก็เป็นมอเตอร์แบบแปรงถ่าน รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Worcraft โอเคเลยอะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกัน ก็ใส่แบตก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้แรงเลยอะทุกคน มันสามารถที่จะเร่งรอบตามแรงกดได้ โอเคเลยอะรุ่นนี้ใช้ได้นะครับ สีสวยนะครับ ในชุดเนี่ยแบตเขาจะมีแบตเป็นแบต4แอมป์ให้นะ แล้วก็มีแท่นชาร์จให้1เครื่อง แต่พอดีว่าวันนี้ผมลองใส่เป็น2แอมป์เฉยๆนะครับ แล้วก็ข้อดีของเขาคือของ Worcraft เนี่ยแบตใช้ได้กับทุกรุ่นเลยนะการรับประกันก็ดีมากอะรวมถึงอะไหล่ทุกชิ้นเนี่ยเขามีรองรับหมดเลย คนใช้เนี่ยใช้อย่างเดียวนะ ที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องของ service ก็มีทีมงานดูแลให้สบายใจมาก บอกเลยคุ้มจริง อย่าลืมนะครับ ลองไปหามาใช้กันดูนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน Worcraft กับเลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายรุ่น CJS S20Li ไปหามาลองกันไป